สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 กรกฎาคม 2567 สำหรับประเด็นที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ
วันที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้ นางปภารา นวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วย นางสาวจารุวรรณ ขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวพันธิวา พิทักษ์พิเศษ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายอภิเชษฐ์ สุขเกษม นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ณ วิหารธรรมศาลา วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายขจรเกียรติ ลักษณ์พานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี วันที่ 9 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้ นายกฤตกร เทพกุล เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงและปรึกษาหารือเพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับแผนพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราช พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวนประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ ห้องแก้วกัลยา แกรนด์บอลรูม โรงแรมเมืองลิกอง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมพงษ์ มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม วันที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เวลา 8:30 น.นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายกฤตกร เทพกุล เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมโครงการถ่ายทอดและเผยแพร่การอนุรักษ์พลังงานในบ้านอยู่อาศัยและอาคารสำนักงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 หลักสูตรการอนุรักษ์พลังงานในระบบปรับอากาศ ณ ห้องทิพย์มณฑา โรงแรมเมืองลิกอง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายภูวนาถ รัตนบุรี เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการวิชาการที่ 9 จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นผู้บรรยาย วันที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวติงติมา ดวนไทย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน จังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องประชุมศรีวิชัย ชั้น 5 ศาลากลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อติดตามการปฏิบัติงานของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีลาน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในที่ประชุม วันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เวลา 14 นาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางปภรา นวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางชลิดา พัฒนกิจ นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมอบรมหลักสูตร ความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พ.ศ. 2540 ที่นายจ้าง ลูกจ้างควรรู้ ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนายเชิดศักดิ์ กำปั่นทอง ผู้อำนวยการกลุ่มงานที่ปรึกษากฎหมาย นิติกรรม และสัญญากรนิติการ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นวิทยากรบรรยาย ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ พบกันในสัปดาห์หน้าอีกครั้งนะคะ